โอเคนะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของตัวรัน iOS นะครับผมเป็นตัวรัน Delta เวอร์ชัน647 นั่นเองนะครับก็เป็นตัวรันเวอร์ชันล่าสุดนะครับนี่นะครับก็สามารถเล่นได้แน่นอน 100% นะครับผมก็คืออัปเดตภายในวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะมีวิธีการลงตัวรันด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ลงตัวรันไม่เป็นก็สามารถดูจนจบได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ในส่วนของวิธีการลงตัวรันเนี่ยนะครับก่อนแรกก็ไปดาวน์โหลดตัวรันกันก่อนนะครับเดี๋ยวลิงก์นะครับผมจะใส่ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นะครับพอเข้าลิงก์มานะครับผมก็จะเป็นรูปร่างสนามนี้กดดาวน์โหลดไปได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ save นั่นเองนะครับท่านผู้ชมข้างล่างนะครับผมแล้วก็กด save ไปได้เลยนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็รอมันดาวน์โหลดจนเสร็จนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะขึ้นมานะครับว่าเป็น Open in นะครับผมหรือเปิดด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมากดไปที่ save file นะครับผมนี่นะครับผมตรงนี้นะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับก็คือท่านผู้ชมต้องจำให้ได้นะว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเซฟไฟล์ไว้ที่ on my iPhone นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะเซฟไว้ตรงไฟล์ของ Chrome นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นก็กดเซฟไปได้เลยนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปเข้าแอปตัวนี้ได้เลยนะครับเป็นแอป eSign นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับก็สามารถไปย้อนดูคลิปที่ผมเคยสอนไว้ได้เลยนะครับเมื่อเข้าแอปไปนะครับให้ท่านผู้ชมกดจุด3จุดด้านบนกด import นั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ไปเข้าที่ไฟล์ที่เราเซฟตัวรันไว้นะครับผมอันนี้ผมเซฟไว้ที่ on my iPhone แล้วก็ Chrome นั่นเองครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ไป import นะครับในส่วนของตัวรัน Delta เวอร์ชัน647 ได้เลยนะครับผมนี่นะครับกด import ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็กด import อีกรอบนึงนะครับผมหลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับให้มัน import จนเสร็จนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมก็ import เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีไฟล์ของตัว Run Delta เวอร์ชัน647 มานะครับผมให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปแล้วก็กดไปที่ unzip นั่นเองนะครับผมแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมนี่นะหลังจากนั้นมันก็จะมีไฟล์โผล่ขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า payload นั่นเองนะครับผมให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปที่ไฟล์ payload ได้เลยนะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปที่ roblox.app นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็กดไปที่ signature นะครับผมตัว S นะครับผมนี่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติ๊กตามผมได้เลยนะครับผมก็คือติ๊กแรกก็คือด้านบนนะครับผมตรงนี้นะกดติ๊กเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดติ๊กนะครับผมแล้วก็กดโอเคนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับที่มันเขียนว่า more setting นั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมท่านผู้ชมก็ติ๊กตามผมได้เลยนะครับผมติ๊กปิดอันบนนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กเปิดแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากติ๊กเสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีแดง signature ได้เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะนี่นะผมหลังจากนั้นก็รอนะครับผมรอจนมันดาวน์โหลดจนครบ 100% นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับให้มันดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปกดอะไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครบ 100% นะครับมันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ install ได้เลยนะครับผมหรือถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเขียนว่าติดตั้งนั่นแหละนะครับผมติดตั้งไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมออกจากแอปนะครับผมแล้วก็มารอมันดาวน์โหลดจนเสร็จนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมในตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะมันก็สามารถเข้าได้จริงแน่นอน 100% เลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไป ล็อกอินก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้า map ให้ท่านผู้ชมดูละกันนะครับผมอันนี้นะครับผมก็ล็อกอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้า map นะครับก็สามารถเข้าได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นะครับวิธีการรันสคริปต์ของตัวรัน iOS เนี่ยนะครับผมมันจะวางสคริปต์ไม่ได้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Execute Clipboard นะครับแล้วก็ Allow Page ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับรอสักแป๊บนะครับในส่วนของหน้าต่างสคริปต์ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือสามารถเล่นได้ตามปกตินั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นั่นเองนะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกปัญหาเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมจะลอง auto farm ให้ท่านผู้ชมดูละกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ